สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะ กับแซ่บหลายบายมะลิจ้ะพี่น้องจ้า มามาพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้องจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำตกจ้ะพี่น้องจ้า เส้นเล็กจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีได้พริกจี่มากินนำจ้ะพี่น้องจ้า พริกจี่ 15 เม็ดจ้ะพี่น้อง จุกๆ ไปเลยพี่น้องจ้า ผักก็บ่มีหยังหลายจ้า มีสลัดแล้วก็โหระพาหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง มามาจ้ะพี่น้องจ้า มาลงมือกินกันเลยจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นจ้ะ มีแต่ตอนใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง เนื้อ นี่จ้ะ จุกเลยพี่น้องจ้า น้ำพอคลุกคลิกนี่แหละจ้ะ ปรุงมาแล้วจ้ะพี่น้อง ปรุงมาแล้วเรียบร้อยจ้า เผ็ดๆ จ้ะ เอา บ่ได้ใส่น้ำหลายพี่น้องเอ้ย ว่าสิเอามากินกับพริกจี่ มันต้องกินแบบคลุกคลิกนะจ๊ะ คนก่อนพี่น้อง ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อน จ้ะ ลูกชิ้นก็มีพี่น้องจ้ะ สี่ห้าหน่วยอยู่ เอา กินเข้าไปบาดนี้ มาเด้อจ้า มาเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นจ้ะพี่น้องจ้า เนื้อตุ๋นน้ำตก หอมคักพี่น้อง ซิมเส้นก่อนพี่น้องจ้า กินเมนูเส้นใดก็บ่หม่มเมนูเส้นเนาะจ้ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บ ใส่ช้อนเอาจ้ะพี่น้อง ช้อนส้อมเอา ตะเกียบบ่รอด พริกจี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะกะปิของเฮา สดๆ ใหม่ๆ จ้ำมันเข้าไปจ้ะ ครับ สลัด หอมครับ หมุนก่อน ครับ ลองหน่อย พริกจี่จิ้มกะปิก็หอมๆ พี่น้องจ้ะ ครับ โหระพา เส้น เอาครับ เส้นจ้ะ โอเค ครับ แซ่บคักเลยจ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง บักพริก พริกจี่อย่างเผ็ดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ของแท้เลยเด้อพี่น้อง พี่น้อง หมุน โหระพา หมุนก่อน สดน้ำ แซ่บอยู่พี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ เข้ากันคักจ้ะ เนื้อเปื่อย ตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้อง สะใจคักจ้ะ เนื้อตุ๋น จ้า แซ่บอยู่จ้าพี่น้องจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำตกจ้า เส้นเล็กจ้าพี่น้องจ้า กินกับผักสลัดกับผักโหระพา แล้วก็พริกแห้งพริกจี่จิ้มกะปิจ้าพี่น้องจ้า แฮงแต่เข้ากันจ้า จ้า สำหรับมื้อนี้จั่งใดก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่ให้การติดตามรับชมเนาะจ้าพี่น้องจ้า จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า